สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเปียวจะมาพูดถึง จุดเริ่มต้นของการ หัดพึ่งพาตัวเองในต่างแดนเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดเหตุอิหยังถึงกลายเป็นคนที่แบบว่าต้องมาพึ่งพาตัวเองนะคะ พี่น้องคะตอนที่เปียวมาครั้งแรกเลยนะคะมาเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดงานนะคะสมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนาะพี่น้องจ้าเป็นอีหยังที่ง่ายมากนะคะการเข้าประเทศสวีเดนง่ายมาก แล้วก็มาเฮ็ดงานก็ง่ายพี่น้องเฮ็ดวีซ่ามาเฮ็ดงานก็ผ่าน เมื่อก่อนเนาะค่ะยี่สิบปีที่แล้วทั้งพ่อเปียวเอง ญาติพี่น้องเปียวแล้วก็น้องชายของเปียวหกคนพี่น้องสามารถไปเขียนกระดาษเอามาเฮ็ดงานได้ ง่ายมากแค่มีเงิน ประกันว่า คนนี้สิมาเฮ็ดงานบริษัทนี้อีหลีแม่นบ่วงเงินส่ำใด สมัยตะกี้ง่ายมากค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าการที่จุดเปลี่ยนเลยนะคะคือตอนที่เราเอาญาติพี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่ในต่างประเทศนะคะ อ่า อันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ ฟังอิหยังกะ คิดพิจารณาเอานะคะบางเที่ยเปียวอาจจะเว้าในมุมมองของตัวเองนะคะบ่ได้ก้าวก่ายให้ผู้ใดแต่ถ้าเปียวพูดสิ่งใดผิดพลาด ประการใดไปเปียวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นั่นล่ะค่ะคือตอนที่เราเอาญาติพี่น้องมาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ้า การที่เราต้องดูแลคนมาจากประเทศเรา อ่าการกินอาหารการกินอีหยังมันก็หลากหลายเด้พี่น้อง แล้วตอนนั้นเนาะค่ะเปียวก็มีแฟนเนาะค่ะแฟนเป็นคนสวีเดนเนาะค่ะ อ่าการใช้ชีวิตในต่างแดนกับ การใช้ชีวิตในเมืองไทยแตกต่างกันหลายพี่น้องจ้า อาหารการกินแน่ ค่าครองชีพก็แพงอ่าวัฒนธรรมประเพณีจั่งซี้ได้แหมค่ะ การช่วยเหลือญาติพี่น้องเราสิจกเงินให้ญาติพี่น้องอ่าค่าขนมข้าวต้ม ฝรั่งเขาคิดต่างจากเราพี่น้องจ้าอันนี้บ่ผิดเด้อค่ะ เขาก็สิคิดทำไมต้องให้เงิน แม่นบ่คะพี่น้องคะคล้ายๆกับว่าเราเห็นลูกเห็นหลานเห็นญาติพี่น้องเราอยากเลี้ยง เราก็เลี้ยงจั่งซี้แหมค่ะก็คือเราบ่ได้คิดอิหยังแต่อยู่นี่ ถ้าบ่แม่นวันเกิด ถ้าบ่แม่นวันครบรอบแต่งงานหรือบ่แม่นวันสำคัญอิหยัง การที่เราสิให้ของขวัญให้หยิบยื่นอิหยังให้ มันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะอยู่นี่เขาถูกสอนมา ให้ ต่างคนต่างดูแลตัวเองแล้วก็บ่รบกวนผู้อื่น อันนี้มันก็เป็น เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งของประเพณีของเขานะคะ แต่เฮามาจากเมืองไทยแม่นบ่คะ สมัยนั้นเปียวอายุยี่สิบเนาะค่ะ เปียวมาจากเมืองไทยเฮาก็ คือเป็นครอบครัวใหญ่นะคะญาติพี่น้องลูกหลาน คือเฮาจะ นับถือกันฮักกัน เพื่อนคือกันจั่งซี้เฮาก็สิคิดว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะอิหยังเฮาให้ได้เฮาให้เฮาให้สิ่งที่ดีที่สุดเฮาหยิบยื่นอิหยังให้ ก็คือเฮาคิดว่าเฮาเป็นธรรมะธัมโมเนาะค่ะ พระพุทธศาสนาจั่งซี้นะคะ การหยิบยื่นการแบ่งปันมันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเฮารู้สึกดีเฮาก็มีความสุข แต่อยู่นี่มันบ่แม่นจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องมันก็มีสาเหตุหลากหลายเรื่องตะเมาะตะแมะตะมุตะมิ นั่นล่ะค่ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่า คู่ชีวิตหรือว่าแฟนเนี่ยค่ะ เขาบ่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมถึงรำไร อ่า รำไรแบบว่าให้ตลอดเวลาน่ะค่ะพี่น้อง คือเฮาให้แล้วเฮามีความสุขเฮาบ่ได้ต้องการสิคืน เข้าใจบ่คะ แต่ฝรั่งนะคะ อ่าเขาเขาถูกเลี้ยงมาแตกต่างจากเฮาเขาก็บ่ได้ผิดนะคะ แต่มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ ที่จะทำให้ไผสักคนหนึ่ง ที่เติบโตขึ้นมาต่างวัฒนธรรม ต่างศาสนา ต่างขนบธรรมเนียม ต่างครอบครัวว่าง่ายๆคือถ้าถ้าโตเปรี้ยวนะคะ อ่ามีความรู้สึกว่าเฮาเฮากินอิ่มแล้วเฮามีเหลือเฮาก็อยากแบ่งปันให้ผู้คน นะคะค่ะ คือเฮามีความสุขในการกระทำแต่คนอยู่ข้างเฮาหมายถึงแฟนนะคะ อ่าอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเว้าต้องถึงบุคคลที่สามแต่ยกตัวอย่างนะคะ คือเปียวเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับ จุดเปลี่ยนแปลงที่เฮ็ดให้เปียวต้องมาเป็นคนนะ ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง ต้องมาต่อสู้ด้วยตัวเอง เพราะว่า เขาบ่เข้าใจนะคะพี่น้อง แล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้ ยากอะค่ะ คือเขาก็บ่ได้ผิดนะคะ คืออิหยังที่มันมา ภาษาสวีเดนเขาเอิ้นว่า komma på en gång อิหยังที่มันเข้ามามากมายเยอะจนเกินไป พี่น้องคิดเบิ่งว่าหกคนนะญาติพี่น้องหกคนนะ แล้วมันเยอะเกินไปสำหรับเขา เขาก็บ่เข้าใจที่เขาจะต้องรับส่งเรื่องอิหยังซี้นะคะพี่น้อง คือในเมื่อเธอเอาครอบครัวของเธอเปียวเปียวพูดถึงครอบครัวเลยนะคะเพราะญาติพี่น้องก็คือครอบครัวเปียว มาเธอก็ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องรู้บ่ เปียวนะคะบ่มีใบขับขี่เนาะ ก็ก็บ่มีผู้ใดสอนในเวลานั้น เปียวปั่นจักรยานไปหาซื้อกับข้าวพี่น้อง แล้วพอปั่นจักรยานไปหาซื้อกับข้าว ปั่นจักรยานน่ะพี่น้องใช้เวลาสิบห้านาทีขาไปขากลับก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เอ๊ะบัดนี้พอเฮาอยู่แถบบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้อง มันก็ต้องขึ้นรถเมล์พี่น้องเปียวก็หิ้วมาลงมานั่งลางเที่ยเปียวขึ้นรถเมล์ผิดพี่น้องเปียวอ่านหนังสือบ่ออกเปียวมาอยู่ใหม่เนาะตอนนั้นเปียวก็บ่ได้ตั้งใจว่าเปียวจะมาอยู่ถาวรเปียวแค่มาทำงานพี่น้องจ๋า รถกับ ชั่วโมงชั่วโมงบ่แม่นชั่วโมงหนึ่งด้วยซ้ำนะ ลางเที่ยมื้อหนึ่งมีรอบเดียวเพราะว่าเฮาสมัยนั้นเฮาอยู่ต่างจังหวัดนะคะเอออยู่นอกชานเมืองเออเออบอกให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอีหยังที่ยากมากเลยนะคะทุกคน อ่าการที่เฮาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนหนึ่งภาษาเฮาภาษาอังกฤษเปียวก็เว้าตกลาวพี่น้องจ๋าเว้าแล้วเปียวก็อยากหัว เฮาบ่ได้ภาษาอังกฤษแข็งแรงนะคะพี่น้อง แล้วคนอยู่นี่นะคะเขาเขาเว้าภาษาสวีเดนแม่นบ่คะ แล้วเขาบางคนน่ะเขาฟังสำเนียงเปียวบ่ออกจังซี้นะคิดเบิ่งพี่น้องเว้าภาษาอังกฤษตกลาวโอ้ นั่นล่ะค่ะพี่น้องยากไผเขาสิเข้าใจเปียว แล้วก็มันมันเฮ็ดให้เราต้องมาทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างนะคะว่า เปียวเป็นคนที่บ่ชอบอ่า ขอความช่วยเหลือจากไผนะคะถ้าการที่เราไปช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากเขามากจนเกินไปคือเราเกรงใจนะคะทุกคน ความเกรงใจนี่ล่ะค่ะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างในเวลาที่เด็กน้อยอายุยี่สิบนะคะแล้วมันก็เฮ็ดให้มันเยอะจนเกินไปหน้าที่รับผิดชอบมันเยอะจนเกินไปในขณะนั้นแล้วเราก็ อ่ามีปัญหาหลายอย่างนะคะพี่น้องมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตของมาดามกำมะลอเลยนะคะ มาดามมาจากเมืองไทยก็อยากมีอ่ามีงานมีอาชีพที่มั่นคงทำพอมีงานมีอาชีพที่มั่นคงทำเฮาก็อยากเอาดึงเอาลูกเอาหลานเอาครอบครัวของเฮามาเพื่อที่จะได้มีงานแล้วก็มีเงินนะคะ แต่เฮาลืมไปว่า คนที่อยู่ข้างเฮาเขาต้องการ อีกอย่างหนึ่งจังซี้นะคะมันก็มีเรื่องละเอียดอ่อนนะคะก็เลยเฮ็ดให้ อ่าคู่ชีวิตแล้วก็เฮ็ดให้อ่าทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนไปนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็คอยติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะมาดามกำมะลอสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า เพราะสาเหตุหยังมาดามกำมะลอ ถึงมีปัญหาแล้วเป็นหยังอ่ามาดามกำมะลอถึงกลายเป็นคน แบบนี้แบบนี้ก็คือว่าเป็นคนง่ายๆสบายไปเลยค่ะจากที่เป็นคนฮาลู่ฮาล่าหรูฮาลา เนื่องจากมาอยู่มาจากเมืองไทยพี่น้องจ๋าติดหัวโขน ติดความ อ่า เชิดหน้าชูตาอยากให้คนเห็นว่าเจ้าของดีอยากให้คนเห็นว่าเจ้าของมีความสุข บ่สามารถปล่อยวางหัวโขนได้พี่น้อง ก็แบกรับภาระหลากหลายจนมามื้อหนึ่งถึงจิตจุดอิ่มโตพี่น้องนั่นล่ะค่ะมาดามกำมะลอก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะง่ายๆสบายๆสมถะแล้วกลับเป็นมาดามกำมะลอของแท้ณทุกวันนี้ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามกำมะลอในเด้อค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย